ถือว่าใหญ่นะปลาแล้วเนี่ย
อ่ะไป เอ็งขี่เรือเลย
ไปตามมา ตามมาดิ
เอ้ยเออ มันแลกเวน อีกแล้ว
ไหนวะ
อะไรวะพาไปฟาร์มก่อนไหนวะ
มีเท่าไหร่ตอนนี้
เฮ้ยโทรศัพท์เราร้อน
800
ไปไป เออเหี้ย โอ้ยกว่าจะขึ้นได้นี่แม่ง
เองก็อาจจะเองอาจจะโคตรแหลกก็ได้นะเพราะเรือนี่มันโคตรเลย
ฮะ ไป เฮ้ยพาไปตกปลาก่อนไหนอะ
ต้องไป ตอนที่ฟาร์มดีที่สุดช่วงต้นเกมมันจะดี ตะเข็นเกาะแดงๆให้เราไกล
เฮ้ยเอ็งมีฉายาด้วยเหรอ
มีดิเองก็มีแต่ยาขึ้นใหม่
ลองตกที่กูได้อะไรบ้าง
ฉายาหมุดเว้ย
นี่กูตกไม่ได้เวน
เนี่ยโคตรแหลกเลยอะ
เฮ้ยตอนเนี้ยเราก็โคตรแหลกเลยอะ
ได้แล้ว
โอ้ยแหลก เฮ้ยเรา อยากได้เน็ตใหม่อะ เน็ตไม่แรงเลย
อ่าฮะ ตามไม่ถึง2,000หรือ7,000ก็ได้
เอ้ยก่อนเนี่ยเหรอฟาร์มอะ
เออฟาร์มเวอร์ตัวละเอ็กซ์ตัวละ2,800
save เกาะยังไงอะ
เทปเก่าอะ เทปเก่าก็ไอตัวนี้ไง ผู้ดูแลชายฝั่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
อ่า รอ
เฮ้ยต้องให้กดอะไรอะกดหนึ่งหรือกดสองอะ
กดหนึ่ง กดหนึ่งรัวๆเลยแล้วก็ให้เราจ่าย35
นี่คือ save แล้วใช่ปะ ที่มันบอกว่าขอบคุณขอให้มีความสุขกับการอยู่ของคุณอะ
ใช่ ใช่
เออตกปลาตก
เป็นเกาะฟาร์มเวอร์บวกสาม ตามมาตามมาตามมา
มาแล้ว
ไปตก
โอ้เน็ตอย่างกากเลยอะ
สามแล้วก็แบบ ผมว่าไม่ถึงกับขั้นขาด มาสะพานกันเลยไม่ใช่ถึงทางขึ้น
3 นาทีแล้วทุกคน เออ โอ้ยเนาะ
ค้างไปแล้ว
เฮ้ยไอปลาพวกเนี้ยมันขายได้ปะ
ขายได้
ขายได้กี่บาทอะ
แล้วแต่ระดับปลาก็น้ำหนักของปลาด้วย
เฮ้ยพาไปตกปลาหน่อย
แล้วก็ต้องฟาร์ม ตามมาตามมาตามมา ตรงนี้ตรงนี้เลย ตอนนี้แหละ อะไรเนี่ย ตอนนี้แหละเราตกให้ดู
หนูกว่า
เป็นคนเลย
กว่ากู
มีคนเป็นแล้วคนก็ไม่
กว่ากูจะหันกล้องได้หืม เสียเวลาว่ะ
เนี่ยเป็นจุดฟาร์มที่ดีที่สุดของผู้เล่นใหม่แล้วนะเนี่ย ฟาร์มตังแบบฟาร์มเวลเนี่ย
เนี่ยเหรอ เฮ้ยแล้วมันตกได้ง่ายปะ
เออ แต่เราจะมีปลาตัวนึงอ่ะปลาที่แพงที่สุดอ่ะ น้ำหนัก2 กิโลกว่า2 ถึง 4 กิโลอ่ะที่เราตกได้อ่ะ
อ๋อ
ราคาพันกว่าในที่เด็ดได้ เนี่ยไอตัวทองทอง
เอ๊ะทำไมมันต้องให้เรากดเขย่าเขย่าเลย
ตัวทองทองเลย
มันเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน หันหลังเปิดแล้วได้เงิน แต่เนี่ย ได้อยู่บ้าง
แล้วอย่างนี้ต้องกดยังไงอะ
เออมาก่อน จะได้แหละ ตัวละผ่าน ที่เล่นก็ กดให้สีขาวอยู่ระหว่างตัวปลา
เออเจอแล้วนะ
เฮ้ยปลาตอนนี้ยากนะเพื่อน
ตรงไหนอ่ะ
สมัย
เฮ้ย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 
ตอนที่เราเล่นเนี่ย ตอนที่เราเล่นก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่เนี่ยไม่แล้วเพราะว่า เองใช้เหยื่อไหม
เอ้ยเอ็งเอาที่ตกปลามายังไงอ่ะน่ะ ซื้ออ่ะที่ซื้อมาปะ
เงื่อนไขโคตรเยอะน่าเพื่อน แล้วบอกก็ได้ ถ้าจะมีได้ขั้นตอนที่หนึ่งเราต้อง ตกปลาในโมติโก้ให้ครบก่อน100%ถามว่ายากไหม
เออ
โคตร แล้วก็
ภารกิจนี้ตกปลาอย่างเดียว
พอได้ครบแล้วก็ ไปหาหิน enchant relic สองสี ก็คือหินแฮกกับ Abyssal ให้ดูหน้าตา แฮกกับ Abyssal แท็กจะเป็นแดงๆแบบนี้ ส่วน Abyssal จะเป็นเอฟเฟกต์
เออ เออ
แล้วก็ ถ้าจะได้มันมาเราจะต้อง กดเอา
เฮ้ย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 
จับประเมินราคา
เฮ้ยถ้าเวลาแบบตกปลาได้แล้วเราก็ต้องกดค้างใช่ป่ะ
เขาบอกว่าให้กดค้างไปทุกที่ก็คือ ให้ไอ้สีขาวอ่ะอยู่ระหว่างปลา
อ๋อ ปีไอ้
สีขาวอยู่ระหว่างปลา
ไอ้นี่มันเป็นลูกศรอ่ะนะ
เออให้มันอยู่ระหว่างปลา
ปลาอยู่ไหนวะ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยได้ตัวเลยเนี่ย คุณค้นพบวิเศษ
นะครับ
เฮ้ย
เราตก
เราได้ตัวดีว่ะ
เราจะ อันนั้นขายไม่ได้เพื่อน
ไม่ เมื่อกี้เราได้ปลาเลยอะ ที่มันเป็นอันเนี้ย
อืม ไหนอ่ะ ดูดิ ตกนี้เพื่อน
ตกต่อ เฮ้ยถ้าเราตกได้แล้วเราจะเอาปลาไปขายที่ไหนอะ
เขย่าตัวปลา
โอ้ย
เนี่ยก็ขายได้ มึงแบบมันมีบอกด้วยเบ็ดเนี่ย ที่จะมีให้กดอ่ะ มันเป็นเบ็ดเริ่มต้นอ่ะ
โอ้ย
ขึ้นมา ตกง่ายมากเราไม่ใช้เหยื่อ เราไม่ใช้เหยื่อแบบเองมันก็ตกยากเหมือนกัน เบ็ดต่อไปที่จะใช้ก็จะเป็นเบ็ด
เฮ้ยกดผิดกดแคปรูป
ที่จะใช้ต่อไปก็จะเป็น หาก่อน เบ็ดราคา2,000นี้ ต่อจากเบ็ดเนี่ยก็จะเป็นเบ็ด25,000ให้ดู25,000นะไอเบ็ดนี่แหละ เป็นชาร์จแฮปปี้ สะท้อนละ แล้วก็เออแค่นั้น
เฮ้ยเราไปตกที่อื่นได้ป่ะ
เรียบร้อยพอดี
เราอยากไปตกที่อื่นอะ
ตกข้าว ที่อื่นก็มี
อืม เอ้ยทำไมเองเสียงแตกเร็วจังวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เองอายุเท่าไหร่นะ
11เกิด 2013
อ๋อ โอ้ไม่ได้สักตัวเลยว่ะ
โอ้ปลาเราได้200 กว่าบาท
อีไม่ได้สักตัวเลย เฮ้ยมันตกบนบกได้ด้วยเหรอ
ได้
ฮะ
มันบั๊กมันบั๊กเนี่ยมันบั๊ก
<laughs> ตกบนบก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เหี้ยอะไรเนี่ย
ปลาตอนเนี้ยขายได้200กว่าบาท200ร้อยกว่าบาท
จริงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ที่น้ำหนัก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
อืม
เยี่ยวกูไปตกที่อื่นก่อน
เออมามา
ตกตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้ตรงไหนก็ได้
โอ้
ที่
ก่อนเนี่ยมันจะเหมือนเดิมทุกที่เลยที่ตกปลา
อ๋อ
ไหนเนี่ย ว่าไปตกตรงทะเลอ่ะ
เอ๊ะเกาะที่ยังอยู่ประจำมาเกาะไหนอะ
ก็ก่อนนี้แหละ
อ๋อ แล้วตอนนั้นกูก็อยู่แต่เกาะนั้นอะไอเกาะเดิมๆอะ
เอ้าเอ้าเฮ้ย
อะไร
บั๊ก
ใคร มึงเหรอ
เราเลยเหรอบั๊ก เออ
ขอได้ปลาดีๆ ตอนเนี้ย
ปลาดีตรงนี้เหรอดีที่สุดของทะเลก็จะเป็นระดับอีเจน
ไม่กูไม่ได้ถามมึงกูบอกว่าขอให้ได้ปลาดีๆ
แล้ว
ไอ้เหี้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ไอ้เวรนี่
รู้สึกว่าปลาตัวนี้จะได้มากับเอง ไม่ก็เคยผ่านมันมาก่อน
เออไปแล้ว